สบายดีพี่น้อง มาพบเฮาคือเก่า เปิดภาพมากะเห็นแม่ใหญ่พี่น้อง บ่าวอุ้ยบ้านสีวิไล เห็นแต่แม่ใหญ่นั่งอยู่พี่น้อง ในเฮือนสาวเกตนี่แหละ
เอาเสื้อไอ้นี่เลยเนาะ ไปกูอาบน้ำยาแล้วฮ้อน
ฮ้อนบ่แม่ใหญ่ นี่เด้ สบายดีแม่ใหญ่ <laughs> เด้แม่ใหญ่ แม่ของแม่ข่อยนั่นแหละพี่น้อง อันนี้คือเฮือนละสาวเกต นั่นเป็นเฮือนแม่ใหญ่ อันนี้เป็นเฮือนสาวแตง
จะได้กินเงินกินคำอะไร มึงยังบ่ได้
อันนั้นสิเป็นโฮงหมอพี่น้อง ทางไปสวรรค์ ทางไปเซโน นี่คือเฮือนบ้านเพื่อยพี่น้อง ทางไปเซโน ทางลงห้วยยาง ทางไปห้วยยาง บ่ได้ลงคลิปมาสองมื้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง นี่เฮ็ดหยังล่ะเคย
เฮ็ดไม้เสียบ
เสียบลูก เสียบซี้นนะบ่ เสียบเอ็นนะเนาะ ขาย ทางนั้นปาดอยู่ไว้ นี่เข้ามาในร้านเพิ่นพี่น้อง
เอ๊ะ ยังบ่ได้ฮอดงัวอยู่นะป่านนี้
ขายน้ำ ขายเบียร์ ขายเอ็มร้อย เอ็มร้อย น้ำส้มพี่น้อง เต็มตู้อาญะ กินยังเฮ้ย โอ้ ก็ต้มปลาพี่น้อง ปลายังเฮ้ยนี่ ฮะ
ปลาปาก
ปลาปาก กินเลยเลย ทางนี้กำลังหั่นซี้นอยู่นี่ หั่นเอ็นขายพี่น้องนี่
ไอ้หมู อันนั้นลิ้นหมู
ลิ้นหมูคือลิ้นงัว
ลิ้นหมู
ลิ้นหมูนั่นน่ะ โอ้ ลิ้นหมูก็บักใหญ่นี่ นี่ว่าเนื้อหมูนั่นนี่ฮะ
ลิ้นหมูเนื้อหมู
ขายจำเท่าไหร่นี่
จำละ 5,000
จำละ 5,000 กีบ มาอุดหนุนกันเด้อพี่น้อง ทั้งแว่ห้วยยางนี่แหละ
ถ้าสนใจมาโลด
เออ
ลาบก้อยก็มี
ลาบก้อยก็มีติ โอ้ ขายลาบก้อยนำพี่น้อง ลาบ
ลาบเป็ด ลาบหมู
ถุงละเท่าไหร่
ถุงละ 20 ถุงละ 15
โอ้ ถุงละ 15 ถุงละ 20,000 พี่น้อง เพิ่นขาย ลาบก็ขาย ลาบเนื้อ ลาบเป็ดเนาะ นี่เด้ เนื้อสดๆเลยพี่น้อง เต็มกระซ้ำนี่
เฮ็ดหยัง เอาน้ำปั่นใช่บ่ ป้ามือมาเฮ็ดน้ำปั่นก็เด้อ
ลูกค้าเรามาซื้อน้ำปั่น อันนี้ขายน้ำนำอีก น้ำปั่น
เอายังมา ปั่นยัง
โอ้ ปั่นโอวัลตินพุ่นน่ะ คือบ่ปั่นเบียร์โลด <laughs> ปั่นโอวัลตินนะ
ฮ้อนเด้
ผู้บ่าวลาวหล่อกว่านี้ล่ะเนาะ
มือสองก็บอก
<laughs> สาวแพทย์ ขี้คุยแท้เนาะ เห็นเขาหน้าเลย ฮะ พี่น้องมากินข้าวนำกัน กินข้าวกับปลาปาด
เอาหน้า
นี่ โอ้ย ปั่นโอวัลตินพี่น้อง ปั่นน้ำ
ว้า แต่เป็นของแต่เป็นต่ำเลย ไม่ได้ทางหัวอีกทีนะ
งัวในเฮือน เอาเข้าคอกแต่บ่าย 3 พู้น <laughs> ปั่นแล้วเนาะ เรียบร้อย ใส่ไข่มุกอีก นี่ลูกค้ามา
แม่ถอนแม่ถอนซองนะ
มาเบิ่งหน้าร้านพี่น้อง หน้าร้าน นี่ ขายขนมนำ ขายโค้ก ขายเป๊ปซี่ น้ำส้ม นี่มีเบิดพี่น้อง นี่ ทางไปสวรรค์ อันนี้เป็นเฮือนบ่าวใบพี่น้อง มีฐาน อันนั้นสิเป็นเฮือนสาวผู้ทอนอยู่พู้น เฮือนมุงกระเบื้องพี่น้อง ขายน้ำปั่นคือกัน อันนี้สิเป็นโฮงหมอ ก็ขายน้ำมันนำพี่น้อง น้ำมันรถไถ น้ำมันรถจักรนี่ เอาล่ะพี่น้อง สิจบคลิปไว้เท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า มักกะกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตามนะพี่น้อง